ครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับเนาะ อากาศก็หนาวอีกแล้วครับผม กู้กับดักครับผม เมื่อคืนก็ออกมาอยู่ครับ ได้3แต้มครับผม กลับไปที่พักปัดไปลบวิดีโอทิม ลบผิดอันนะครับผม เซ็งเลยครับ ระหว่างไอ้เสียบขี้ไต้กับบ่ได้เสียบเนาะ อยู่ไอ้คนละฝั่งทางอะครับ ฝั่งนี้ผมจะเสียบขี้ไต้แล้วก็ใส่เข้าคุกนำ แต่ว่าฝั่งพุ่นผมจะใส่แต่เข้าคุกนะครับ เข้าอ้อยนะ เมื่อคืนออกมาก็ได้3แต้มเนาะ ใส่แผน2นำครับผม เสียบบ่วงนำ ถือบ่วงตัวหนึ่ง ถือกับดัก2ตัวนะครับ แต่ว่าภาพนี่ บ่ได้เห็นดอก ไปลบผิดอันครับผม โอ้ย เซ็งเลยครับ ว่าจะลบวิดีโอเก่าของมือคอนน่ะ ดันไปลบถือของขึ้น เมื่อคืน ลบวิดีโอใหม่ออก ว่าย่านข้อมูลมันเต็มเนาะ ลบผิดอันครับผม มันก็ดึกแล้ว มันก็เบลอๆอยากนอนนำนะ พี่น้องคือสิบ่ได้เห็นดอกคือ โอ้ย เซ็งเลยครับผม กับหายครับตัวนี้ เอ้า แม่นบ่ล่ะ คันว่าหนูกัดไปมันก็ต้องเห็นเสือกไหมครับผม มันคือสิแก้เสือกไปได้เอา แล้วนี่บ่แม่นพวกหายิงหนูบ่ มันมีพวกหายิงหนูนำเด้ครับเนี่ย หลังแรกก็เจอแล้ว เมื่อคืนก็ลบวิดีโอออกอีกทิ่มอีก โอ้ย คือสิซวยคักแท้ เซ็งเด้ เรียบร้อยครับผม กับดักผมหายเบิดเลยครับ ตัวนี้ก็หายครับผม เมื่อคืนมาผมยังเห็นอยู่ ผมยังได้ยามเลยครับ เบื้องหลังนี้ก่อนมันสิหายบ่ ถ้าหายเบิดเนี่ยก็คือ เรียบร้อยเลยครับ บ่มีแน่มองหากินเลยบัดนี้ แม่นอีหลีครับผม มันเก็บไปเบิดเลยครับ โอ้ย ตายเลย ผมก็ว่าอยู่เขาแม่นหนูกัดมันก็ต้องเห็นสนไหม มันเอาไปเบิดแถวเลยครับผม เนี่ยครับเก็บไปหมดเลยครับ สงสัยผมสิได้มาจอบเบิดแล้วเนี่ย ฟังปุ่นสิยังบ่คันว่าฟังนี่เบิดแล้ว หมดเลยครับเกลี้ยงเลยครับ ยังอันนี้ เดี๋ยวช่วยไปนับเบิ่งหายจากหลัง ผมบ่เคยยอมอย่างง่ายๆเด้อครับเด้อ ถ้าผมบ่ทันได้ออกจากพื้นที่นี่ จังใดผมก็ต้องเห็นโตมันครับไอ้โตคนที่เอาไป พวกหายิงหนูครับผมพวกสั้นตอกพวกไอ้ เนี่ยหลังนี่ก็หายครับ พวกสั้นตอก พวกจูบปาก ผมเคยเห็นมันมาอยู่ โอ้ยขันมาพ่อมาขึ้นข้อขาดแท้ ขึ้นผมว่าเขาไปดึกเติบอยู่ได้4 ทุ่มเลย หลังนี่ก็หาย แปลว่ามันเลือกเอาอันที่ว่ามันแนมเห็นเนี่ย มันเอาแต่หลังที่มันแนมเห็นนะ ของทำมาหากินของกันเนาะ เอาหนูไปผมก็ว่าดอก แต่ว่าเอาของหากินไปเนี่ย แย่อยู่ครับผม เจอคนแบบนี้ 2-3 มื้อนี่คือสิบ่ทันได้ล่าหนูดอกครับ ผมสิล่าคนก่อนครับผม เซาเฮ็ดคลิปก่อนจัก 2-3 มื้อก่อนครับ มันต้องออกมาให้ผมเห็นจักมื้อละ เดี๋ยวสิเปลี่ยนไปใส่เบ็ดครับผม สิใส่เบ็ดอยู่คลองข้างหน้าเนี่ยครับ ไกลๆบริเวณนี้แหละ ถ้าเห็นไฟสัตว์เห็นไฟส่องนี่ผมจะตามมาเบิ่งเลย ทั้งกับทั้งขี้ไตผมไปหมดเลย หมดคำสิเว้าเลยครับ ไปครับไปเบิ่งฟังพุ่น ว่ามันยังบ่ ฟังนี่มันจะมีบ่วงน้ำครับ คือสิบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเลยล่ะเนี่ย ผมบ่มีกับดักใส่แล้ว ฟังพุ่นมันมีแต่ขี้ไตน้ำนะฟังหันนะ ฟังนี่มันบ่ได้เสียบขี้ไตฟังนี่ผมจะทดสอบว่า ระหว่างเสียบขี้ไตกับบ่ได้เสียบ แยกฟังไว้ เราจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแบบใดมันดี มันเอาไปเมิดเอาฟังที่มีขี้ไตว่าทีเนี้ย มันก็บ่โง่ดอก มันก็คงสิบ่มาหลายมือคือกันล่ะ มันสิมาหยังเนาะ มันก็สิฮู้ว่าเฮาจอบเบิ่งมันคือกันล่ะ ตัวนี้เรียบร้อยครับ สิมีแต่รุ่นนี้แหละ มาขึ้นก็ถือรุ่นนี้แหละครับ2ตัว แล้วก็ถือ บ่วง หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งครับผม แต่วิดีโอผมลบผิดอันครับ บ่ได้เห็นภาพตอนมายามครับผม คือมันซวยแล้วเนาะ มันซวยแล้วผมก็เบิดอารมณ์แล้วครับเนี่ย ภาพมายามตอนแรกก็บ่เห็นแถมกับดักก็หายอีก จักผมสิลงหรือบ่ลงเนี่ย อ๋อตัวนี้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็มาขึ้นก็ถือแล้วถือตัวหนึ่งครับผมนะ ขึ้นก็ถูกตัวหนึ่ง หมดหลายอีหลี <coughs> โอ้ยผมบ่มีอารมณ์ครับมื้อนี้ผมศูนย์บักแห้งเลยครับ ทั้งยามหนูทั้งกัดแขวก็กอดอยู่ แค้นยังคักเลยครับ แค้นคน เฮ็ดบาปกันโพด คนทำมาหากินคือกันนะ <coughs> เดี๋ยวผมแกะออกก่อนครับ เป็นลูกหนูพุกครับที่ผมว่าล่ะอยู่เป็นครัวอยู่นี่แหละ รุ่นเดียวกันหมดเลย ใส่เดียวกันหมด4 ตัวแล้ว ขึ้น2เสาอีก2 <coughs> แต่ว่าผมจะให้เบิ่งหนูอยู่ ถึงเงินบ่ได้เห็นภาพก็สร้างเนาะบ่ว่ากันดอกถือว่ามันผ่านไปแล้ว ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับผม แต่ว่าไอ้3ตัวเนี่ย บ่มีภาพให้เห็นให้เบิ่งครับผมเพราะว่าผมไปลบผิดครับ ไปลบคลิปผิดอัน ว่าจะลบคลิปเก่าถือคลิปใหม่ครับผม ก็บ่เห็นภาพเนาะ ท่านก็บ่ต้องนับก็ได้เนาะครับนับแต่ยามเช้าเอา ได้2ตัวเนี่ยครับ มันเป็นไอ้หมายเดียวกันกับอันนี้แหละไอ้2ตัวแรกที่ถือเมื่อคืนนะครับน่าจะเบิดแล้ว บ่เบิดก็จะเหลือบ่หลายดอก2ตัว3ตัวเท่านั้นล่ะนี่เป็น หมู่เดียวกันเลยครับเนี่ยครอบครัวเดียวกันเลย ตัวนี้ถือบ่วงครับผมถือแผน2ตัวนี้ ถืออยู่ไอ้นี่ครับ ห่างกันอยู่ไกลเติบอยู่ครับ หายหลายหลังอยู่ครับ8หลังครับผม ก็อาจจะพักคลิปก่อนครับผม เพราะว่าผมกับดักผม เหลือหน่อยนะครับ เหลืออยู่12หลังครับ หายไป8มันเฮ็ดกันมันขี้ลายโพดเนาะคนเฮาก็ได้ ทำมาหากินเนาะ เห็นหนูเขาติดกับก็เอาแต่หนูไปผมบ่ว่าดอกแต่ตัวนี้หนูบ่ได้ติดกับดอกคือมันตั้งใจเอาไปเลย แถมขี้ไต้ให้พร้อมคือจุดประสงค์ผมมื้อนี้เนาะผมอยาก สิเปรียบเทียบว่าระหว่างเสียบขี้ไต้ฝั่งหนึ่งกับบ่เสียบขี้ไต้ฝั่งหนึ่ง ฝั่งใดมันสิเข้า ลักษณะการหากินของมันน่ะอาจสิเป็นแบบเดียวกันเลย กัดกินลักษณะเดียวกันน่ะ แต่ว่ามันเข้านะมันมาเข้าไอ้ฝั่งที่บ่ได้เสียบขี้ไต้ครับเนี่ยสี่ตัวเนี่ย บ่ได้ใส่ขี้ไต้ใส่แต่เข้า แต่ฝั่งพุ่นน่ะมองฝั่งเสียบขี้ไต้อะฝั่งที่กับดักหายนะเมื่อคืนมันบ่เข้าจากโตเลยครับ ก็แปลว่า พวกหนูซุ่มเนี่ย น้อยๆเนี่ย ที่อยู่เป็นครัวเนี่ยครับเนี่ยมันบ่มัก ขี้ไต้ครับผมที่ผมเคยว่าที่คลิปก่อนนะครับมันบ่มักขี้ไต้ เป็นไปตามที่ผมเว้าไว้อีหลี เฮาถอดขี้ไต้ออกมันปัดเข้าบัดทีเนี่ย อันนี้บ่เกี่ยวเนาะอันนี้มันถือบ่วง เสียดายบ่มีภาพเมื่อคืนเนาะครับเนาะ ภาพเมื่อคืนที่ผมออกมาตอน3 ทุ่ม ยามแล้ว4 ทุ่ม ก็ถึงอยากนอนนำเลยครับผมไปฮอดเห็นว่าข้อมูลมันเต็มเนาะผมก็เลยลบ โทรศัพท์อีหยังจังเอาไอ้ จากข้างหลังมาทางหน้า ปกติมันต้องเอาทางหน้าไปทางหลังไหม ถ่ายใหม่ถ่ายเก่าอันนี้เอาข้างหลังผมก็โอ้สับสน มือถือตัวนี้ ต้องไปหาซื้อกับเหล็กใหม่ครับผมแล้วก็มา modify ใหม่ ก็ท่านบ่ทันได้ใส่ดอกช่วงนี้ อาจจะหาใส่เบ็ดก่อนนะครับแต่ว่ามื้อแลงนี่กลับบ้านก่อนคืนนี้อาจสิบ่ได้มีคลิปดอก สิไปใส่เบ็ดก่อนแล้วก็สิเอารถน้ำมาจอด นอนรออยู่นี่เลยครับผม จอดนอนรอเลย จนกว่าผมสิย้ายออกจากพื้นที่เนี่ยครับผมต้องเห็นโตมันก่อน จังใดก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ ก็คือว่า ภายในมือสองมือนี่มันคงบ่กล้ามาแถวนี้ดอกผมคิดว่านะ เพราะว่าคนมีความผิดจังได๋มันก็บ่มาแท้มันบ่มีคนโง่ตัวใดมันสิมาหรอกผม อันนี้ก็ถือว่าหมานเนาะครับเนาะ ข้างทาง ใส่แผน2ใส่บ่วงน้ำนะครับเนาะ ก็ได้มาเนี่ยครับ หาโตครับผม เมื่อนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะครับเนาะที่ได้แวะมาเบิ่งมาชมคลิป นักล่าวิถีอีสาน เอาไว้ถ้าเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ